คลิปฉุกละหุกครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง P Payu
ครับ
อันนี้ก็คลิปเป็นแบบเร่งด่วน ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เรามีคลิปที่จะต้องตัดเนี่ย อีกประมาณ 3 คลิป
เยอะ เยอะ
ซึ่งเรายังไม่ได้ตัด แต่
<laughs>
เรามาเริ่มอันนี้ก่อนเลยดีกว่า
ก่อนอื่นต้องเกริ่นกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่งาน Group Hi Touch นะฮะ หลังจากงานเลือกตั้ง General Election ของเมื่อวานนะฮะที่ผ่านมา เราเลยมาแวะ Hi Touch กับน้องๆ
ครับ
ทีนี้เพื่อแสดงความยินดีนะครับ สำหรับมาลูกสาวผม
เนี่ยก็ดีใจด้วย
นะฮะได้ semester ดีใจมากครับแล้วก็จิ๊บก็อยู่เคียงข้างคอยดูแลนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
7.44
นิดเดียวจริงๆ
8 โทเค็นเท่านั้น มันเฉือนกัน
หนึ่งอันดับมันเฉือนกันแค่นี้
ไม่ถึง1,000 บาท ผมพูดจริงๆ มาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยินดีกับทั้งคู่ด้วย
มา ดีนะครับคู่ครับมาเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ ผมบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีของบ้านเรา
แล้วคิดว่าคุณซื้อมาแค่2อันนี้คุณคิดว่าจะได้ใคร
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองมาดูกันนะฮะ
มา
โค้ดตอนนี้เขียนว่า
แบด
bad
ไฮแฮม GE 2022
E เล็ก
ครับ
นี่
ไป
202นะครับ
เริ่ม
ด้านนี้โอเคต้องด้านนี้ ฮึบ
เหมยไหมเหมยไหม
ไหม
เหมย
ไหม
เหมยเหมย
ฮึบ
เหมย
อ้าวอ้าวปึ๊บปึ๊บ
อ้าว
ผมอย่างนี้
ไปย่า
หรือว่าเอิร์ธ
ไปย่า
น้องเป
แน่
ต่อไปอันที่สองของผม คุณซื้อมากี่อันเนี่ย
ผมซื้อ4
ไอ้ยะ เฮ้ยแวบๆแล้วปึ๊บ
อ้าวโมเน่
โมเน่ โมเน่โมเน่ โอเค
มาตาผมละ
ได้ครับ เราถึงตาสักแล้ว
จริงๆอะเมื่อวานได้จิ๊บไปแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แต่ก็อยากได้อีก
วันนี้คือมาสนับสนุนนะฮะ พร้อมปึ๊บ เห็น
ปึ๊บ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 
นิดนึง เฮ้ย music
มิวสิก
โอ้
โอ้
อะไรกันครับนี่
ไปที่2
ฮึบเห็นแวบๆเมื่อกี้ ทรงผมแบบนี้น้อง
พีค
พีค
เอ้ย
สาวพีค
อันที่3แต่มีคนอยากได้สีตาอยู่นะ
เฮ้ยออกมาเป็นน้องนายเอ้ย
เอ้ย น้องนายอุ้ย เพิ่งไปจับมา
เอาเหรอใครได้ชิตาเหรอ
อยู่เลนเดียวกับ อยู่ Hi-Touch เดียวกับจิ๊บ
จิ๊บ
ต่อมาสุดท้าย
อันสุดท้ายครับ เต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 เอ้ยเห็นผ้าครับผมเหมือนกับ โอ
โอ้
แพนเค้กแพนเค้ก้
แพนเค ก เรียบร้อยครับ4 อันจบ
นั่นเอง ตึงทั้งหมด
6 อัน
6 อันที่เราได้มา
ครับ
นะครับโอ้สวยงาม
โอเค ปะแล้วเจอกัน
แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ครับ คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย